สวัสดีครับพี่น้องนะครับทักทายพี่น้องตอนดึกๆก็แล้วกันนะครับ ก็ มื้อนี้นะครับมื้อนี้นะครับก็ตอนนี้ก็กำลังเก็บผ้าเก็บเสื้อเก็บผ้าเก็บข้าวเก็บของอยู่นะครับเพราะว่าสิลงกรุงเทพกันสิบมื้อนะครับมันต้องเตรียมของไปให้พร้อมนะครับ พอดีมื้อนี้นัดบ่าวเอกเนาะนะครับเพิ่นถามว่าอ้ายสิไปจักโมงก็เลยบอกเพิ่นว่า ตื่นจักโมงก็ไปยามนั้นล่ะนะครับตื่นห้าทุ่มก็ไปห้าทุ่มตื่นตีห้าก็ไปตีห้าบอกเพิ่นเนาะ <laughs> นะครับก็เลยพอดีมื้อนี้ อ่าเฮ็ดบุญบ้านบอสแล้วเก้าโมงก็กลับมานอนก็เกือบสิบโมงตื่นเที่ยงเอ่อออก บ่ายๆออกไปหาหมอเนาะ นะครับออกไปหาหมอเพราะว่ามันปวดปวดแขนยามนั่งมันปวด นะครับตอนแรกนอนทับแขนเจ้าของนั่นล่ะเพราะว่าไป อ่าไปผ่าหูมาผ่าหูมาแล้วมันนอนตะแคงข้างนี้บ่ได้ครับนะครับมันก็เลยนอนตะแคงได้ข้างเดียวกับนอนหงาย เอ่อมื้อนั้นนอนรู้สึกว่าสินอนตะแคงหลับตื่นเช้าตื่นขึ้นมาแล้วมันปวด เพราะมันนอนทับข้างเดียวนะครับเป็นคือคอตกหมอนนี่ ก็ ปกติคอตกหมอนมันวันวันสองวันมันก็มันก็ดีขึ้นเนาะนะครับแต่ทีนี้ว่าเดินทางลงกรุงเทพขับรถต่อ อืมขับรถต่อแล้วก็ ไปช่วงไปกรุงเทพ นั่งขับรถเองมันก็เลย กลายเป็นปวดหนักลามลงมาฮอดแขนนะครับบัดทีนี้กลายเป็นว่าเวลาเรานั่งน่ะมันก็ปวดคือปวดปวดปวดบริเวณนี้ชาลงมาถึงถึงปลายนิ้วมือเลยนะครับตอนนี้ก็ชานะครับ แต่ว่าก็ซื้อยามากินก็บรรเทาแล้วล่ะนะครับคือบรรเทามันไม่ได้หายไหมพี่น้อง <laughs> มันบ่ได้หายเนาะมันต้องใช้เวลารักษาคือว่านั่นล่ะเพราะว่าเกี่ยวกับเส้นกับอันนี้เนาะนะครับกินกินบรรเทาไว้เพื่อไม่ให้ปวด นะครับ แล้วก็ ก็เลยตื่นขึ้นมาช่วงนี้ล่ะสี่ทุ่มห้าทุ่มเก็บข้าวเก็บของแล้ว นะครับเดี๋ยวจั่งสิไป หาบ่าวเอกว่าเพิ่นอยู่จั่งใดนะครับเดี๋ยว เก็บของแล้วไปกันพี่น้องนะครับ <laughs> ครับพี่น้องนะครับ เก็บของแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นอยู่จั่งใด <laughs> ไปนำเบิ่งเอกกี้พี่น้องนะครับ มานอนอยู่โดมผู้เดียวเป็นจั่งใดนำไปเบิ่งก่อน เข็มก็ตื่นสี่ห้าทุ่มนะครับสามสี่ทุ่มนะครับเก็บของ เพราะว่าคันถ้าเก็บทีเดียวมื้ออื่นเช้ามันบ่ทันพี่น้องนะครับ เก็บแล้วก็ได้นอนพักจักหน่อยก็ยังดีนะครับตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำออกกันออกไปกันเลย นะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวออกไปเบิ่งเอกก่อนนะครับ ครับพี่น้องโอ้ก็มืดอยู่เดะล่ะเนาะ มารับบ่าวเอกครับ หลับแล้วบ่น้อ เงียบมิดอีหลีครับพี่น้อง มาครับ มาครับ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยพี่
เว้นนี้
ไว้ไว้จริงเลย
ลุก ไปไปนอนเฮือน
โอ้ เอ้า นอนไงเนี่ย
ฮะ
นอนไงเนี่ย
<laughs> ก็มาหับไปนอนเนาะ
โอ้ยคนรับเขาอย่างไร
รับอิหยังเก็บของแล้วของก็แล้วไป ไปนอนห้อง
ไปเลยเพลงเลย
สิไปเลยจั่งใดมันบ่ทันแจ้งอยู่
ตายตายคนหัวลุกดิ
<laughs>
โอ้ยขึ้นร้อนกว่านี้
ที่ร้อนร้อน
ถ้าคิดฟังกันเลย โอ้ว่าแล้ว
<laughs> จึงจึงจะหลอนบ่ โอ้ปวดแขนเด้
ท่านหายไปเลย
หือ
ท่านหายบ่
อุ้ยมันสิหายเนาะเป็นแต่ก่อนไปกรุงเทพพู้นแหม
เป็นต้น
<laughs>
ต้องอยู่ก็เสื่อมจริง
อยู่หลายเทื่อหนึ่ง
คือว่าผมเงินตัวเล็กอ๋อล่มมาคิดว่าล่มมา
<laughs>
มาแห้งบึกเสียของแห้งของแท้แล้ว สั่นมาท่านในช่วง นี่นะตั้งสติเลย
ตั้งสติเอาตั้งตั้งตั้ง โอ้
โอ้ยคนหนึ่งร้อยดีเต็มเลย
ก็สิย้านโพดเฮ้ย
โอ้ไม่ใช่จะไหนเพื่อนบอกถ่ายคลิปดีไฟดับบึก
ไฟมันก็ดับอยู่ห้องเราก็ดับตอนนั้นน่ะ
มาดับจังหวะดีโพด
โอ้ยไฟดับเบิดบ้าน ก็สิคิดอิหยังหลายคักแน่แท้
อืม คิดอะไรไม่อยาก
อืม
หมกไหม
นี่ติของน่ะกระเป๋าเดียวนี่ติ โอ้ตะลิโตนตะกะตะตะกร้า ไอ้เจ๊ก็หิ้วตะกร้าต่องแลงต่องแลงอยู่ตะกร้านี่ขาดแว่นบ่นี่
บ่ได้ละ บ่ได้อาบน้ำเลย
โอ้ย กล่องผู้ใดอันนี้วะ
โอ้ยผมกำลังนอนเสียบ
ก็แสดงว่าบ่ย้านตั่วซั้นนอนน่ะ
เฮ้ยก็บอกพิษหูไปเลยละ
ฮะ
ก็บอกพิษหูไปเลยละ โอ้ย คนกำลังนอน ฟังฟังคุณดีเลย แล้วก็จะปวดปวดจะรู้ดูแล้วเจ้าตอบแชท มันรู้เลย
คือ
รู้วิธีเลย
เสียงฮ้องแหม
ไรอะไรครับ ที่แรกว่ามันล่มเนาะ อ้าว มันคือแห้งเรื่อยวะมันล่มแล้วนี่
ฮ้องไหลรวยไหลลวง เกิดมันกูได้เห็นกูบอกกลางทุ่งนา
โอ้ย เฮ็ดบ่คักแท้ ตาตั้งแต่
โอ้
หาโมงแรกกับไปแล้ว
ผู้ใดบอกว่าห้าโมงแลง
ก็คิดเอาเอง
โอ้ บอกว่านอนตื่นจักโมงก็ไปตอนนั้นตื่นห้าทุ่มก็ไปห้าทุ่ม
อาจารย์เดี๋ยวเขาเห็นกูก็เก็บของตึงตังตึงตังแล้วโอ้เตรียมมาหับแค่ปะ
โอ้ หมู่เขาก็ไปตามเวลาตั่วเขารถใหญ่ ก็ต้องไปตามเวลา ซั่วเขาสิฮอดเจ้าของแล่นช้าวเดียวหกชั่วโมงครึ่ง คิดฮอดเต็นท์บ่บัดนอนอยู่นี่บ่ สินอนอยู่นี่บ่
เอา ว่ามันจะศูนย์เดี๋ยวบัดนี้ ปลุกคนเลยไหม จักโมงเนี่ยเวลาร้อนพอดีเลยนี่เวลาออกอันนี้พอดีเลยนี่
เออ มันก็
ตีสองนี่แหละ
เออ
ปลุกตีสองมันตี
ไปเบิ่งเสียงเจ้า ไปเบิ่งเสียงเจ้าของในคลิปเด้อ
ฮะ
ไปเบิ่งเสียงเจ้าของในคลิปเด้อ
ไรเหรอเนาะก็พูดอยู่ว่าของห้องไรเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยไล่เฮ้ยแล้วไล่อยู่ สู้แน่บ่สู้แน่ เลี้ยงไก่นะ
ทั้งทั้งที่สู้ทั้งที่กุมผ้าห่ม
ไปบ่คุ้มเลยกันโยกแห้งไปดิ ลุกขึ้นมาหาสาเหตุได้เลยแล้ว
โอ๊ยกูน้ำตาไหล โอ้กูหน่าย
เอาขึ้นเนี่ยสะสมเลยจ้ะ
มึงเฮ็ดกูถูกด่าเนาะ เอ้ย
โอ้ หัวจุดอ่อนหัว
อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะ แล้วจั่งสิเฮ็ดเอา
บุญน้ำก็เตรียมเตรียมขวด
เอาไว้เฮ็ดหยัง
บ่กล้าลุกก็มากินเนาะยังหิวเนาะ
มันเป็นตาย้านหม้องใดไฟแจ้งเบิดโดมหนึ่งพู้น กูละงึด
มานั่งยกกล่องนี่ สวัสดีครับพี่น้องบอกว่า อย่าฟังเลย รับคือปวดคนลุกแรงกว่าผมซื้อของคนเลย
ไฟมันดับเบิดบ้านตอนนั้นน่ะ
มายืนในพื้นนี่คอยขึ้นยืนทั้งหมดแล้วก็แนมหาหมูทั้งหมด
ไอ้ไม้เรานอนแต่
มันนอนมันไงวะ
เต็นท์ผู้ใดนอนนี่เต็นท์อั่นพ่อใหญ่เต็มบ่นี่
ว่าเป็น ทำบ่อยว่าไหม
พ่อใหญ่เต็มเลาเต็นท์ไปนำบ่
เฮ้ยเต็มรถใหญ่เต็ม
แล้วย้ายไปไส
ที่เหลือรถใหญ่ไปหารถใหญ่ยี่หมดอยู่นี่รถใหญ่ไปพูดลงมาหาไปแล้ว พายุถล่มแล้วซ้อมหมดรถใหญ่ขึ้นมาไหน
ไสโอ้นี่บ่
เอาไป เออ
โอ้เลาลงไปนอนตาราง บัดนี้ฝนตกเลยขึ้นมาอยู่พี้ <coughs>
นี่หมดไม่เจอคน
โอ้ อั่นอาจารย์นักดนตรีไปก็บ่รูดซิปไว้เดะเดี๋ยวนี้อันนี้ก็ได้
ไม่บุญนะ
เออ
จิตตาย
ฮะ
จิตตายวะ
โอ้ย มันก็ปิดบ่ได้ก็บ่หาหยังปิดไว้แหน่เนาะ
ไปสิรับอยู่บ่เนี่ย เอาคืนแล้วนะ
เราเก็บของบ่ทันแล้วอยู่ มันตื่นหว่างห้าทุ่มนี่เนาะ
โอ้
ตื่นห้าทุ่มก็เก็บของเก็บข้าวเก็บของ
คนละเวลา
เอาไปหยังเกาะผ้าห่มน่ะ
ใช่
เอ้อ
เออ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาออกมาคือ
เอาไปโลดรถใหญ่อยู่ดอก
ยิงหน่อย
ฮะ คันบ่คลิปอิหยัง
คลิปเมื่อกี้
คัน
คลิปแล้ว
คันลูกแล่นลงทุ่งนาได้แล่นคุบเอาก็สิ อั่นพาดถืออยู่
โอ้ยนี่ไงเรื่องเก้าอี้ดิ
ฮะ หยังเกาะ
เรื่องยังเมื่อกี้
เสียงหยัง
ไม่ร้อนเหรอเดี๋ยวเศร้าลงไป
เสียงอิหยังเดี๋ยวนี้
อืดบนนี้
ฮะ
เรื่องอืดบนนี้ เรื่องจะลาก
เสียงนกแหม
เรื่องจะลากเก้าอี้วะ
โอ้ ก็สิหลอนโพด
มันร้อนจะได้ พระเพื่อกับบ่มีของเย็นในจิตใจกับบ่มีมีแต่นี่แหละขามหวานพอจะเต็มเลยไอ้บูชา
มันก็อยู่ทุ่งนาเดะล่ะเนาะ เพียงแต่ว่าเทปูนซื่อซื่อเนาะ ส่ำนอนนาเดะนี่
ทำนอนทงกันเลย
<laughs>
อันมันอีเลียวไปสมุดที่บอกไปไปแล้ว
มันก็สิโตนโตนลงพู้น
ไปไป
<laughs>
เอาไฟดับเลยโมโหไปอีแต่ว่าทีแลนน่ะจักแลนทีแลนไปทางไหน
ครับพี่น้องโอ้ยหัวจนน้ำตาแตก ไปนอนใหม่เด้อบัด ก็บอก <coughs> ที่แรกพระเอกต้นสิพาไปส่งเพิ่นก็บ่ไปเดะ เก่งเนาะบัดหมู่หนีแล้วเป็นจั่งใดบัด นี่ล่ะความมึนของเพิ่น เขาสิไปส่งให้ไปนอนอยู่นำ ก็บ่ไป เพื่ออะไรอ่ะ ก็ได้มารับเอาพี่น้อง
กำลัง
อินดี้อินดี้สมายเอารถไปติ
เนี่ย ขนของ รถเกียร์อีกแล้ว
รถเสียอีกแล้ว
ไอ้ตัวหมอ จอมไปรถเบิดปี
เก็บข้าวเก็บของพี่น้อง
สองแพงได้เชียบโรเล็ก
รถเทียบที่รถเพิ่น
อืม เจ้าโอ้ แสบเลยเอาแสบอยู่
อ๋อทุกอย่างมันต้องมีการเอาคืนเนาะ <laughs> มันสิได้หาป้ายผูกแขนนำพู้นบ่
ต้องบอลลนเรากินกินต้องบอลลนเลย แต่มันใช้เวลาลน มันลนก็มองนี่ยังคู่อยู่
อิหยัง
ผมแล้วกันมัน ให้หัวโกนเหรอแต่มันโกนลงก็มองนี่หัวโลนออกมาจากเส้นเลย
<laughs> เราก็บ่คิดว่าเรา อั่น นี่ล่ะเราก็
เอ้า
ปลุกเรามาปลุกซื่อซื่อเดะเราตั้งใจมาปลุกแหมโยกเต้นปลุกซื่อซื่อแหม เราสิรู้ติว่าตัว อั่น กำลัง
พูดแบบโยกเส้นเลย
<laughs>
เอิ้นยังไม่เอิ้น
เออเราได้ยินเสียงตัวเราก็เลยฟ้าวเอิ้น
แต่ว่าเอิ้นเจ้าก็สิเอิ้นแบบเสียงไปฮะเอ๊ะเอ๊ะอยู่เนาะ
อืม
เฮ็ดเสียง
เออ <laughs>
เอ๊ะกูแบบ
ได้ยินได้ยินเสียงมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยย้านมันไปอีหลีก็เลยฟ้าวเอิ้นมันพี่น้อง <laughs> โอ้ เออฟังเสียงเจ้าของแหน่ <laughs>
ว่า กับหัวได้มันสิมันแต่อย่างว่าไหลอีหลีไหลจนลุกแล้วจนคุกเข่าลงกิน คุกเข่าเลยทางนี้แบบเจ้าเบิร์นะกูเจียวมาก
โอ้ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <coughs> เอาเพิ่นไปนอนนำก่อน จักเจ็ดโมงจั่งสิพากันออก เพราะว่า จับ จี พี เอส คำนวณเวลาเบิ่งแล้วนะครับเผื่อจอดกินข้าวเผื่อแวะเข้าปั๊มนำก็สิฮอดประมาณจัก สามโมงครึ่งสี่โมงพอดี นะครับ <coughs> คำนวณเวลาไว้นะครับคำนวณเวลาก่อนเดินทางนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมันขนของก่อน ส่ำนี้บ่เอาอยู่บ่พัดลม
เอาเอาเว้ยหอนกันวะเอา ได้ลงได้ลง
หมอนดิเอามาหยังนี่
ว่าอาจารย์ดนตรี
เอาของเพิ่นออกมาหยังหั้น
เพิ่นเอามาเองดิ
โอ้ไปซั้นย่าง
เอามาจากปี
ไปย่างย่างย่าง
เรื่องเอา ผู้ชายเราเว้ย
ปิดเฮ็ดหยัง
เอาบ่ปิดจะได้ ประหยัดไฟ
เอาคือบ่ปิดซั่นว่าคือเปิดเบิดคุหลอดอะซั่น
เจ้าจะเอาชีวิตของไปเสี่ยงกับการประหยัดไฟไหม
<laughs>
เปิดไปจังเลยเลย เอายังไง
เอาปิดเบิดน่ะคันปิดก็ได้ อืม ก็ปิดจั่งสินอนเนาะมันจั่งหลับสนิท
พักแล้ว
โอ้
ย่างตี
<laughs>
วนบนหัว เอ้าขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาไหวเลยไปเอาเองละ
สิ ขี่มอไซค์ไผมา
มอเตอร์ไซค์บางไง
เอาเลาก็สิมาเอาเองตั่วมีผู้ใดเอาไปดอก อือ เฮ็ดคือ อั่น เขมรอพยพคักเนาะ มันก็บ่เงียบเดะล่ะ เสียงก็ย่างสวดสวดอยู่
ผู้ใดอย่าง
เรานี่แหละ บ่มีผู้อยู่เลยติอันนี้
มุ้ยผู้อยู่แล้วกันมาเสียงยางสวดๆยางสวนนอนกับบ่เอานำกันเนี่ย หลบหลบ
แต่กี้ก็พ่อใหญ่แหลมนอนเฝ้าติ
เออ ไอ้ไปเบิดเดี๋ยวไปผู้เดียว พูด ว่าแล้วกัน อยู่เฉยเลย
<laughs>
เดี๋ยวเจ้า สวดมนต์บักหลายรอบเนาะตอนนอน
สวดมนต์ให้หยัง
สวดตัวอ่านคอมเมนต์กันหน่อยสวดมนต์แล้วก็สวด
โอ้ อ่านคอมเมนต์แล้วก็สวดมนต์ติ
คอมเมนต์เรื่องว่ากันยืนหน้าต่างกับ
ของเต็มรถ เด็กน้อยหมู่นั้นฝากของไปนำ
เอ็งมาบ่เลย
พวกไอ้อลิสา พวกไอ้ชมพู่ กับไอ้ฝ้าย กับไอ้อิหยังเกาะ ไอ้จิน
เอากินขึ้นรถขับบางไงนึง
มันไปบ่ได้เอาไปนำเดะ เขาฮ้องก็บอกว่าซั้น ขนาดของเจ้าของบ่ทันขึ้นรถ <laughs>
ค่อยกินนะ
บ่ มันหลายคนบ่แม่นแต่ของไอ้จิน
บ่ น่าจะเป็นข้อไอ้แก้มอ่ะ
ไส
เห็นเพิ่นทักหากันอยู่ กินเอาไปก่อน
เต็มอะยะ เอาไป
เอามา
เอาล่ะพี่น้อง
<laughs> กินเมื่อย
เมื่อยอิหยัง
เอา เอาขึ้นข้างนอก เปิดทำไม
เอาลาคลิป
กูจะไปนั่งหัวรอได้ <laughs> หัวรอเยอะๆก่อน
เอา <laughs>
เอาขอบคุณพี่น้องนะครับตายแล้วมาครับแล้ว
จบแบบสิ
ปล่อยผมนอนไปกันสอดแจงแล้วไปนี่
จบแบบสิ
ยกแบบเท่ๆครับ ขายหน้าขายตา
สวัสดีครับพี่น้อง
สู้ความปลอดแหกพี่น้อง เจอกันก็ต้องบอกครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ